บ่ไปก็ได้ดอกลาเอ้ย อย่าไปถอมันลำบากอยู่นี่ละอาจจะเกี่ยวผู้เดียวดอกเขาหั่น
ไอ้บุญสู้เบาบ่
บุญสู้นี่ละเว้า
บุญสู้ใด
บุญสู้สอง
เอา
ไม่หยังเนาะบ่
หมองเมียเงิน
พี่เป็นหนุ่มเทศบาล ผิวคล้ำดำกันต้องทำงานตากแดดตากฝน
เสเส
อะไรอย่างวะ
เอาเสเขาก็ไล่หมานั่นตัว
<laughs> มามันไล่เป็ด
ผู้ใดว่าไล่เป็ด
คือว่าเห็นหมาจากโต
เมื่อเห็น
คือไร
เอาข่อยคือเห็น
กูคือว่าเห็น
ข่อยเห็นแม่หมาตัวนั้นมันเห่ามันหอนแม่วักนึงหันแม่กายนาข่อยปิดเลย
ที่ใส่
เอาไม่เห็นอีหลีเนี่ย
ตัวแบบใด
ข่อยสิบอกเด้อลักษณะมัน
บอก
โตมันนี่สิเป็นสีส้มๆไล่ๆจักหน่อย
ตัวส้มๆ
แต่ว่าหัวมันก็เป็นสีงอกงอกหน้าเป็นพ่อว่อเป็นหน้าคือลิง แต่ว่าหมาตัวนั้นน่ะแม่ไข่ แม่ม่าน
เศร้าเว้ากูหูจักละอีปอบมึงเอ้ย มาสั่งมาว่ากูเป็นสุนัขแถวบ้านเนี่ย
ผู้ใดว่าเจ้าเป็นสุนัข
มึงละว่ามาหัน
เอาเขาว่าเจ้าเป็นหมาได้ล่ะ
เอาหมากับหมาหมาฝรั่งดอกวะ ขายลูกได้โตละหมื่นฟ้าผุนดอก
เนี่ยหมาฝรั่ง
นี่แล้ว
ใส่ขอยพิสูจน์เบิ่งดู
สูตรกับสูตรสัตัวเอาเปิดขึ้น <laughs>
<laughs> หมาฝรั่งทีเนี่ย อู้แตกเป็นเคิบเป็นเคิบ
มนเข้าไปเบิ้ง <laughs> มนเข้าไปเบิ้งแล้ว
คนพันว่าสันมองมี่มองว่ามี่มิแต่หมาขี่เหียนละแนวนี่
เอาอีนี่แม่มึงเสเกิดขนหอดแขวคุณเตี้ย เอาแต่คือจากเว้าจากว่าแท้อีห้านี่แม่เว้ย สร้างเปลว
อีแหลม อีแหลม
มันยัง
มึงมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
กูมาแจกตรวจ
อ้าว
แม่นหยัง
แปลเอา
บ่แปร
กวด ตาด โอ้ยเกียบออกแล้วนี่
กวดตาด กวดตาดไปมากวดใกล้คนแท้
เอาอีนี่มันหกใส่กูเฮ็ดหันแล้วเนาะ
มึงก็จ่อจงโพดดอกมึงเห็นบ่เนี่ยกูสิคุยกับผู้บ่าวกูสิเว้ากับผู้บ่าวกูสิเว้าหยังกับบ่ได้เว้าข้าตายแต่มึงอีปอบ
เอาข้าหยังหรอกเว้ยนั่งปากมึงไว้ตัวอีผี เมาก็เมาสตี้ล่ะ เอาอีนี่มาสร้างสิมายากน้ำกูแท้ เอ๊ มาเนี่ย
มึงวายไผ
กูได้ว่าให้มึงกูว่าให้ซุ่มอยู่ตารางคุณ นั่น
แล้วไปคันว่าให้กูแล้วมึงจะหนาวคักก็นี่
แต่ว่ากูก็หนาวไปแห้ง เป็นจังไดสร้างเล่าแท้
อีแหลม มึงไปหยังคือดูคือมันแถมือนี่
เอากูว่าขี้ข้านเนาะ ก็มันตัว
สู้มือน่ะนะกูมาวัดมาว่ากูเห็นมึงนอนเอ็ดเลดเอ็ดเลดอยู่มือนี่มึงไปหยังก็ขึ้นมือนึงมือเดียวแท้
นั่นล่ะนิสัยกูขัดกูนอนเอเรดเอเรดแม่นกูขี้ข้านล่ะขัดกูเฮ็ดงอกแงกที่มันกูมันมือนี่กูมัน โอ้ยกูเอ้ยมามันเถอะเนาะเอ้ย โอ้ยมันเถอะเนาะ มันแล้วก็มันมันมัน มันแล้วก็มันมันมัน โอ้ยมันเด้ขนหัวลูก
มันหลายมันบ่
วางฉันละ
คันมึงดูมึงมันป่านนี่กูสิบอกมองไปเฮ็ด
เฮ็ดไส้
พุ่นมองมืดมืดบ่มีคน
เอาแล้วแต้งกูไปละวัน อุ้ยไปมืดไปนะเขาก็ได้สีกูตายต้นตัว
ว้ายเนาะ
นี่แม่
มึงคือต่างกล้าเว่าอีแหลม
นี่มาตี
มึงเห็นบ่นั่นกูสิมึงเห็นบ่เขานั่งฟังอยู่นั่นมึงเห็นบ่อยากอาย
อยากอายให้ยังอยากตอนโหลดค่อยอิ่ม แม่หลีเด้
ไปกวดมองไม่เดี๋ยวนี้
กูสิไปยี่หรอกอีจัน จัน จัน
เอา
ห่อย
จันสี
กูสิวางท่านละจันที
ไม่หยัง
มึงเบาท่านั่นท่านี่ อยากให้กูหนีแม่นบ่จ้างกูบ่อยู่เป็นก่อท่อหม้อมึงดอกอีนี่
ไม่หยังกอดท่อหม้อ
ก้างขวางคอ
แม่มึงติผ้าแปร
พ่อกูผ้าเป
อ๋ออีปองไง
อีปึกน้อย
ไปเด้ออีแหลมมึงไปเด้อ
กูบ่อยู่ดอกกูหัวมึงเว้าท่านั่นท่านี่อยากให้กูหนีมึงวางแผนแม่นบ่
มึงว่ากูวางแผนหยังมึงเว้ามาดีๆเดี๋ยวนี้
มึงวางแผนมึงกำลังสิล่อ
ล่อหยัง
ตีกัน
อ้าวเนาะ
ไอ้บุญสู้ มึงต้องเป็นหน่อยจันสีจันสีมันยอมได้แบบนี้ สาวจันสีอมยิ้ม หัวในใจหากซอยซื่น
ได้แล้ววัน
สม
ให้จักก่อนเนี่ย
อีหยัง
อมยิ้ม
อมยิ้มมาจะใส่
เอากูได้ยินเสียงว่าสาวจันสีอมยิ้ม กูเลยอยากเป็นแม่เป้งแม่ม่านอยาก
เป็นแม่เป้งแม่ม่านเนี่ยอยากอมยิ้ม
เออ
ทั้งหลายเขาอยากสมอยากแสว
กูอยากแนวได้ซื้อ
อยากแนวได้ซื้อ
เออ
กูบ่กินโทรทัศน์นี่ฮามึง
แม่มึงตีสิมันสิปากสิบ่สีกตี
อันสาวจันสีอมยิ้มนั่นมันบ่แม่นอมยิ้มอันกูลาม
มึงลาม
ลามจังไหนล่ำแหมล่ำเรื่องแหม
ก็ว่าสันๆแน่สาวจันสีอมยิ้มลามบัด โอ้บ่ได้เท่มันสาวจันสีอมยิ้มนี่ ลาม
โอ้
มันลาม
มึงไม่เห็นใส่จันสีได้มึงสู้มึงดู
โอ้แปลว่าอะไรดอกเสียเส้น โอ้
โอ้ยอีลิ้นเสียเซน
อย่าไปถือไป
กูเคยเตือนมึงแล้วหนังสามแก้วผูกบ่อยู่เนาะไฟตันหาสิงสู่สร้างสิมาหนาด้านมาหารแย่งผู้บ่าวกูมึงสิคุยสิเว้ากับผู้บ่าวทางใดเชิญมึงไปหามักบ่ใส่ใจพ่อดีแต่บุญสู้คนนี่กูขอที่เลิกสะก่อนจักน้อยเรื่องสิฮ้อนคันมึงย้อนกระส่วนตายมึงเข้าจะไปป่านฮะ ห้ามเว้าแล้วก็ห้ามเถียงมานี่ดู มาเมื่อบ้าน
ป่านบ่เมื่อป่านสิอยู่กับไอ้บุญสู้
น้องน้องน้อง
มึงสิเมื่อคือบ่เมื่อฮะ
ห้อย
มึงสิอยู่น้ำเขาได้จังใด
ปานสิเมื่อความไอ้บุญสู้ดอกเอ้
บ่ได้มึงต้องเมื่อ
ย
คอยว่าคอยจากัน
พ่อกูเดี๋ยวนี้มึงสิเมื่อกูบ่เมื่อมึงบ่เมื่อเป็นบ่กูเอามึง
แน่แน่
มึงสิเมื่อบ่
แน่
เมื่อบ่
แน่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  แน่ แน่ เอาอีปอบนี่แม่กูนั่งเพ้อเวออยู่นี่มึงก็บ่เก่งบ่ยำเนาะ เอามึงก็โพดคือพ่อแท้ คือความคือกายแต่กูเป็นเจ้ามึงเต้ เอ๊ พี่กันน้องกันคอยเว้าคอยจาตี
บ่คอยแล้ว มึงมาเสือกอีหยัง
กูไม่ได้เสียกมันเป็นแต่เก่ามัน
อีแหลม
ไม่ยัง
กูสิตีสิฆ่ากูสิด่ามันจังใดมันก็เรื่องของกูเพราะว่าอีปานี่มันเป็นน้องสาวกูกูเสียจังใดก็ได้มันสิทธิ์ของกู
สติน้องมึงสติน้องกูคือกันนะเนี่ย
มึงจังไหนจังว่าน้องมึง
ตั้งแต่กี้มันซื้อว่าท้องไข่นี่มันตายอยู่วัดที่บุญสู้นี่เป็นผู้ขี่หีหมอก้านหน้าผากมันไว้ เห็นบ่นั่น
เสียใจ
พอมึงตายที่ค่อยเสียใจ เสียใจพ่อกูตาย
พ่อมึงอะไรกำลังสิตาย
เสียใจได้พ่อกูบวชอยู่วัดคุณเด้อ
<laughs> อีบ่มีปัญญาเลี้ยงพ่อให้พ่อไปบวช
สร้างแล้วเล่ามักวัด บวชหาบอกเลขคนเที่ยวสะคุณตัว3 เดือนย้ายวัดแล้วพ่อกู
ไปยังจังไงง่ายดูปะนั่น
บอกเลขบอกถือเขาสิน้ำขา
สมควรมันสิขาหอดลูกมัน
แต่สร้างแหละ
อีป่านนี่มันน้องสาวกู มึงอย่าว่ามีคนมาการมาแต้มให้มันเลยมันตกออกจากท้องหน้าใบเนี่ยกูก็เห็นรอดตานี่ผู้ไม่มีผู้ใดมาการมาแต้มให้มัน
มึงเห็นมังตกจากท้องกูเห็นแต่ก้อนตกจากท้อง
มึงไปเห็นได้จังได
พระเห็นก้อนกัน กูข้านเข้าไปเบิ้ง เนี่ย ว่าแพ้คนดอกกู
ทั้งเถียงคนเดี๋ยวมีลงคนเนาะ
บ่ลงแล้วยานอยู่ทางใต้ เนี่ย
อีป่าน
ฮะโอ้ย
มึงเหยยัง
ซื้อค่ายกันกับกูกูว่ามันเดินกู
เอิ้นมึงอยู่ใส่อันนี้อีป่านดาม
นี่กับปานแหลม
ใส่ป่านมึง
เพียงวัดหน่อยนี่เด้ เอิ้นไหนแน่เปล่า
เนี่ย
เออ
เอาก็สิเอิ้นให้
เอิ้นให้กูได้
อีป่านแหลม
โอ้ยกูชึ่งเด้ชึ่ง แต่หักเนาะ ปานแหลม
เอื้อยจันสีเอาละเอื้อยเมื่อบานซาปานสิเมื่อความไอ้บุญสู้ดอก
มึงบ่ต้องเว้า อีป่าน มึงต้องตอนแล้วเว้าสิมาเอาว่องง่ายๆไอ้บุญสู้ผู้นี้คำพ้อยนั่นอยู่ใสว่าโตจื้อชาติได้ไผเสื้อหัวมึงฮะแกล้งมันย่าสาไข่อ้อยใจแฟนเอื่อยภาษาว่าป่านนี่ไผก็มีได้ตัวซ่านอย่างมึงมีอยู่หน้าผากกูเห็นมีอยู่ดากเนี่ย
อ้อย โอ้
แม่ไผมาการมาแต้มให้กู
อ่า
อ้าว
อ่า
ป้า
เออ
ป้า
ไม่หยังละบัด
ไม่ยังอะเนี่ย
เออ เออ กูเมาดัก เออ โอ้ เปิดตาหน้าตาตากูเนาะกูว่ามันเปิดถังแก๊ส โอ้ยตืบทวนรถใครตัวกูฟื้น
แม่งสิเหม็นปานนั่นกูบ่ได้ตด
หมดตัวกันมึงปืนคักปืนแน่ไว้ต่อหน้าต่อตาเว้ย
นั่นไทยกูมาแล้วเห็นบ่
แม่นบ่
แม่นโพด
เดี๋ยวกูสิโอนมาเป็นไทยกู ต้องห่วงดอก
เสียใจ โอ้ปานอยู่ดากมากคักมันบ่จักน้อยก็สิเปิดอีก จ้าพูด
โอ้
จ้าขอบคุณค่ะ
แต่ละไทย
คักบ่อีแหลมหมู่กู
หมู่มึงบ่ จักน้อยกับไทยกูคือกันล่ะ
<laughs> เสียใจนะคะ
ว่าก็ไปนั่งน้อยจอยเอ้ยบ้านนี่ <laughs> จักน้อยมาเป็นโมกูนี่ได้สู
มึงเหม็นหยังก่อวังหานี่แหลม
เหม็นดาก
เหม็นคักบ่
เออดากมึงกูเห็นเรื่องการของมึงมันปาน
ไม่หยัง
ของมึงน่ะมันโคกมือ ดำดีนะเธอ ดำดำถึงดำพี่ก็ดำแต่ดาก ไม่ได้ดำหอดปากดำแต่ดากกับ
โอ้ มึงกล้าว่ากูปะนั่นติอีแหลม
มีอีกไหม
มีอีกไหมเหรอ
ใช่แล้ว
เอามึงเดี๋ยวนี้
มาเลย <laughs> มาถ้าแม่อีแม่เข้ามาทำ ที่เทิงจกเทิงกำ ให้เจ้าขาซี่แก่แด่
เนี่ย
นี่เร็ว
สิมาโจกกู
แล้วย้อนอยู่เด้
อีแหลม เสียใจเด้อมันน้อยโพดกูบ่มัก
มึงบ่มักมันน้อย
เออ
เอาแขนศอกกูก็ได้นี่ ญาติให้มันปากตีพี่วี่รถ
ปานดำนางพออยากห้อง
อย่าปากเลยเนี่ย
อ้าว ไม่ยังอีกบาทเนี่ย
แต่ล่ำกับบ่มวนอยู่มึงสิห้องหาแม่มึงสิ
น้องจากของได้เดียวนี่
ห้อย ไผกระสร้างได้กูพัน สู้นั่นแหละ
น้ำตาน้องได้นั่งเจ้า
ทำไมไม่เป็นใบลอยล่ะ โอ้ยเป็นใบยี่มัน
มึงแพ้กูแล้วอีแหลม
นั่นมาแล้วใบลอย ต้องอย่างนี้สิ รักจนตายเลยแหละ เห็นไหมเดี๋ยวก็มาอีกเพื่อนกู
อีแหลมกระสร้างเลิกกูได้2 ใบมึงได้ใบเดียว
กูก็2 ใบคือกันแต่ว่าเป็นใบเศร้าเท่านั้น เนี่ยมึงอยู่นี่แล้วมึงจะดูอย่าดิ้นอย่าร้นเด้อมืออื่นจะพาไปหายองคนแถวตลาด โย่
คักเนาะ
กูเอาไม้เตียงไปก่อน เมื่อมั่นใจ
จักน้อยมูกูสิมาอีกเด้อ
อย่ามาเด้อสู มากับมาทั้งสูขาวๆเว้ย
ฟังความเอื่อยก้าวเว้าหัวใจเจ้าหากตั้งหลาย
ว่าเอาซะอีปอบนี่ก็ได้
จักแม่นดีและหายเอื้อยหากพวงจนลืมตัว
โอ้กูเจ็บท้องอีนี่
อยากมีผัวจนลืมตนบ่แม่นคนเดิมแล้ว เลยจนใจปานแล้ว นางเบ
มานี่
นี่ยังอีก
ค่อยว่าค่อยจากัน
อีป่านมันเป็นแม่เจ้าติขึ้นไปข้ามไปไฟมันคักแท้
สู้เกาแผ่นหลังเขา
ไอ้บุญสู้ มันสู้กาแฟหลังหยังลุกเดี๋ยวนี้ สิลุกขึ้นมาลุก
เฮ้ย
อันนี้ฮาเนี่ยมึงไปหยังคือกอดคือเปี้ยงเขา
ยังอีก
แน่ตายแล้วน้องตาย
กอดเปี้ยงเขาดิ กอด
ตาย
ตายแล้วน้อง
เปี้ยงเขาดีแท้ฮะ
โอ้ย
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วอีสาวน้อยคาเฟ่
นั่น
มึงเป็นบ้าอย่างอีจันสี
คน
มึงจะตายตียังมาตีน้องอยู่วัดอยู่ว่านี่มึงคือแกงแท้ถ้ามึงแกงมึงคือบ่ไปตีก็บอกซ้ำสั้นพูน
คน
มึงจะมาตีน้องให้ยัง
มึงมาต้องบอกกูไปตีกับดอกแซมตันกูอยากตีกับมึงไปขอด้วยไอ้บุญสู้
แล้วเอาคอยแล้ว
อ๋อ โอ้ไพว่าลูกกู จะมันทำท่าดี แม่มึงตี
ยัง
น้องนุ่งเขากัดกันโคบพวกยังไปตายอยู่ไส
กูไปขี่
ขี่แม่งบ่เรียกเว้นเรียกย่ามเท่
มันปวด
ปวดย่ามได้ขี่ย่ามนั่นเท่
เอ้าบ้านแม่พระอดขี่สันบ่
นั่น
ปวดย้ำไหนกูไปย้ำนั่นกูไม่เคยอดขี่แก
นั่น ฮะ
ไอ้บุญสู้
มึงว่ากูเป็นไผล่ะ ฮะ มึงว่าไผเป็นกู
อุ้ยไอ้บุญสู้ก็แบบแต่ย่านนะ
มึงเห็นกูบ่ มึงมาสร้างมาก้าวกายกูเท่
ย่านแล้ว
ไผล่ะเนี่ย
เมียครับเมียครับ
เปลี่ยนไหมไผ
แม่ครับแม่ครับ
แม่ไหน
แม่แหลมครับแม่แหลม
เดี๋ยว หลังได้เนี่ย มึงจะก้าวกายกู
ครับ
มา
กำลังเหมือน
มึงก็เก่งคักแท้อีแหลม
บ่เก่งบ่กล้าเอาผัวดอก สร้างเบ้าเท่ ว่าไป
เลยสนใจปานแล้ว
เมียนก่อน
นางเบิดแนวสิเว้ากาว ปานนางใหญ่เป็นสาวนับถือเอิ้นว่าเอื่อยหากย่อไว้ที่สูง
ขณะนี้แมวน้ำกำลังออกมา
มึงใส่วินาทีเดียวมึงเสียเลยเงินมึง
โอ้เสียใจเด้อ
เกือบกูเห็นแล้ว
แต่หากว่าปานย่านเกิดอยากยุ่ง
เดี๋ยว
เอา
อีห่านี่แม่น้อง
ปล่อยมาทิศ
จังได้คิดขัดพวงเรื่องทั้งปวงล่องเอ่ยบ่แม่นทางคะเนไว้ ปานนี้มาอุกใจ เป็นจังใดวันหนาคิดไปมากเอาอาง
บ่ต้องเอาบ่ต้องอังสู้
สู้สู้
แต่หากพ่อมีหวัง ยังคนกลางคือพี่เจ้าบุญสู้เว้าเบิ่งแน่นา
กวนเขาอย่างหลัง
สิเลือกเอื้อยหรือน้องลาปานบ่ว่าหากตามใจ
นะ
ใช่สิเอาคนใดแล้วแต่ตามใจเจ้า
เขาก็เลือกกูอยู่แล้วล่ะกูใหญ่ก็มู่
เศร้า
คันพี่เอาคนเอื่อยปานดำนางน้องบ่ว่า เสียสละให้พี่ใด
เออ
ปล่อยกูด้วยบุญสู้
คันทางอาย
พอสิเกียบอีห่านมันตายข้าวัดมึงดู
หากเพิ่นจริง
โอ้ย โอ้ตัด
มา
เฮ้ย
ลงแล้ว
โอ้ <laughs>
ลงแล้ว
ชึดชึง ชึดชึงตรึบชึบชึงชึบชึงอย่ามาดึงข่อย ข่อยว่ามันเล็กหน่อยข่อยนักขี้กระเดียม
ชึดชึงชึดชึงชึดชึงก็จะมาดึงข่อยข่อยน้อยน้อยข่อยไม่ผู้ใดดึง
ชึบชึง ชึบชึง โฆษณาอีปอบมึงเอ้ย
ไม่ยัง
มึงเห็นมออีนั่นล่ม
ก็เห็นแล้วเนาะ
อุ้ยข่อยเห็นหูปืนแก๊ป
ข่อยก็เห็นมันหูปืนแก๊ป
หูหยัง
หูบึ้ง
โอ้ยบ่แม่นหูบึ้งข่อยก็เห็น
หูหยังล่ะพี่
หูแง่
โบ
ไม่หยัง
ออกมาแล้วหู้นั่นหู้นี่สร้างอยากมาเสือกน้ำเขาแท้
เอาเสียกว่าเสียกว่าจังหูจักเสียหานี่
เอ้ยอีนี่เดาเก่งเว้ย
ไอ้บุญโซ่
นั่น
เจ้ามานี่ดู
เนี่ย
มาเลือกเอาดู ระหว่างอีปานกับจันสีเจ้าเสี่ยวผู้ใดเลือกมาเดี๋ยวนี้
นั่น
เอาอีปาน
ตัดสินใจเลยทิศตัดสินใจเลยระวังอีปานกับอีจันสีมึงตัดสินใจเรียกเอาเลยทิศบุญสู้แต่ว่ายาวอีแหลมข่อยเป็นเด็ดขาด
ไปสิอยากนะแม่มึงงอกของพ่อปานนั้น
แม่นแม่นแม่นไผสิเอาหยังก็ช่างแต่ว่าทั้งนี้สิเอาเงินน่ะ
มันอาบัติ
ฮะ
มันอาบัติเป็นพระยาบายเงินลูกพี่
ข่อยบ่ได้บายจากมือคนได้ล่ะข่อยบายมันวางอยู่นี่ได้ล่ะ
โอ้ย กูอยาก
ใส่งามไว้มันเอา
พ่อลุง เดี๋ยวผมสิตัดสินใจให้
ตัดสินใจเลย
ปานเอ้ย
บอกไป
อ้ายตัดสินใจได้บ่ต้องมีเงื่อนไขสาวปานน้องให้ฟังพี่ อ้ายบ่มักจันสีแม่นสิดีท่อฟ้าบ่เคยบ้าว่าเสียวตัวนั้น
ไอ้บุญโซ่
ถูกต้อง
จันสี
เจ้ากล้าว่าเขาคอยแบบนี้สิ
อ้ายสิบอกให้เด้อขั้นตายคือตายอยากไปทำไมยืนโจกทงอยู่ข้างโค้ง
<laughs> หน้าเดียวกันเลยหน้าเดียวกันเลย
ไอ้บุญโซ่จันสีบนยำไอ้บุญโซ
เอาห่ลีกไปทิศทิศทิศหลีกหลีกทิศหลีก
เอาตาย
เอา
แม่มึงตายแล้วเมียกู
ว่าคิดหลีกจังไหนจังมาสูดแม่มานฮะเนี่ย โอ้ยไปที่ชอบที่ชอบเด้อไม่ออกเลย เอา ปาดตายเพื่อเดียวมาหนังหัวเปียไว้แท้
อีแหลมหัวขาด
ห่วย
โอ้
เอามนุษย์สองหัวกับมิกี่ฮะเนี่ย
มันเป็นจังไดบาทนี่
ปานมีแต่หัวในคือบอกเว้ยเห็นหัวในอีแหลมกูเศร้ากินก๋วยเตี๋ยวแต่มือนี่เป็นต้นไป
มันคือลูกชิ้นเอ็นบ่ะ
มันสิลูกได้บ่น
ทำไมถึงทำกับสันได้
โอ้ย
แม่มึงเอ้ย
มึงเป็นจังไดอีแหลมแมงหิ่งหอยออกตาจักโต
เอามึง มาอีหอยแม่มึงตี เป็ดเทพออกตากูสองตัวพุ่น
ไปด่าผู้ใดฮะเนี่ยมันอยู่ทางที่
ยังไง ย่าอีสีน่ะ
มาเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยเนี่ย
เอาอีปอบนี่ไหม ไม่ให้ก็ล่มแท้ อันนี้จัน กูนั่งเพื่ออยู่นี่มึงมาตีตาเบิ่งเหรอ
ตีแต่ว่ากูสิต่ำมีหยังบ่
คือซื้อไหนซื้อนั่นให้ความปอบไม่ยังหันแท้
มึงกล้าด่ากูปอบสิฮะ
มีอีกบ่
อีเป็ดบ่มีกกพ่อ
แม่มึงอยู่ต้นบักพริกที่ ห้อย
ถูกต้อง
อีแหลม
มึงอยู่ต้นสำสา
มึงกล้าเถียงกับกูแม่นบ่
บ่ว่าแล้ว แพ้คนบ่ได้ได้กู
อีห่า อีลิงแม่ใคร
ใหญ่หนาน้อย
<laughs> ขอบใจนะจ้าอีแหลมที่มึงโฆษณาให้กู
เพิ่นยังมีหนามว่าเขาฆ่าสโน
โฆษณา
มีหนาว่าเขาโฆษณาให้เพิ่นอยู่เสียใจเด้อตั้งแต่กูก็มีโอกาสโฆษณาจากของเรื่องอย่างละกูที่โฆษณาให้มึงละกูที่โฆษณาให้มึง เรามันคนชาวนาอยู่กับควายเฮามันคนจนจนทนเดียวได้จะนานหนาวหน้าร้อนต้องนอนหนาว
อีแหลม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 
อีปอบมึงเอ้ยเลยว่าเป็นทำนองซ้ำ
มึงเอาปากมึงเอาหยังลอง
เอามึงว่ากูเอาหูขี่ร่องสติ
กูก็ว่ามันแมนใจเฮ็ด
ผู้ขี่แม่งสิอยู่ใกล้ด่างปานนี้ สินอนได้ตีเหม็นขี่มันขึ้นตัว
มึงไงกูอดมึงไหนได้กี่แหลม
อดกูยังขากูแล่นพาบ้านโดดยัง
เศร้าเศร้าอีจันสีเศร้าเศร้า
มาแล้วเพียง
แมน
มึงเศร้าหลดมึงยังมาสู่กับเมียกู
บอกมัน
เมียกูนี่กูเลี้ยงไว้ทักกัดโดยเฉพาะละ
นั่น
แม่น่ะมึงได้เมียหมา มันได้เมียหมาตัวบักนี่
หมาเหรอมึงอีหมาแม่ม่าน
มึงหมาว่ามีลูกเขาปลูกว่าพ่อหน้า
นี่
โย่
ทั้งเถียงนี่คักเนาะ
หมดเท่านั้นเดี๋ยวกู
กูเสียวลูกมึงออกมึงนี่เด้
สาธุกูหังกี่ข้านม่านดน ออกแน่
กูสิสีกปากมึงได้นี่แหละ
ตีกแน่กูกินข้าวข้ามละตีบแน่ ยัดข้าวเท่าเดียวแล้วโลด โอ้ย
มึงเด้อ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 อีแหลม
กูละกูละกูละ วันพื้นอื่นดอกกูละกูละ
โอ้เก่งเลย
กูไม่อยากบอกนะมึงดอกบอกกับหมาหมาเลียปาก
ฝึกอีกแล้ว ว่านักสากสากตำ
นี่
ชนะคือเก่า
โอ้โหไม่มีหลุยเลย
เนาะเช้าแน่เช้าแน่อย่าบอกเรื่องนี้ในวัดจังวะ
เอาบอกกันที่ไปยังเนี่ย
เจ้าก็ห้ามไปเนี่ยเป็นยัง
เอาเรื่องของเขาตัวเรื่องของญาติของโยมตัวเป็นพระกันนั่งตายยื้อซื้อไปยังสั่งที่พวกยุ่งเรื่องของเขาแท้ เอ๊ะหมาเนี่ย
นั่น หมาบ้านแม่มึงห่มผ้าเหลืองให้มึงไหวเนี่ย
สมควรอยู่ดอก
เรื่องไผเรื่องมัน
นั่งอยู่เทิงกุฏิบ่เป็นตี
แล้วก็กุฏิไปไหนเนี่ยก็วัดกูคือเก่าตัว
นั่งตายอยู่ซื่อๆอย่าปากอย่าเว้า
นั่งตายจังได๋บ่แม่นพระพุทธรูป
บ่ปันกันกับอีแหลม
มาคอย มาคอยได้นั่งกันได้
นั่นนั่น
อีสี
ไม่อยาก
ไปห้ามทำไม
เมื่อ
เมื่อกูก็สิเมื่อนี่ล่ะ
นะ
น้องนั่น
อีปาน นับตั้งแต่มื้อนี้ให้มึงจื้อจำจด
โอ้
อีป่าน
บ่ฟังมันฆ่ากันตายเลย
นับตั้งแต่มือนี้ให้มึงขี่กับตด
นั่น
มึงมาต่อยกูให้อย่างนี้แหลมฮะ
ต่อให้มันยาว
นั่น
โอ้ยอีห่ากบเตะตับมึง
อีเขียดอีโมดีมึง
ก็
อิ้วสนะคือเก่า
อีแหลม
คูณแล้ว
อีปาน
เต้าว่ะ
นับตั้งแต่มื้อนี้มึงจือจำจดต่อไปในอนาคตมันห่างมีดีได้กู
น้องน้อง น้อง น้อง
เฮ้ยอีสี
สินับไปมากบ่มีทางสุดดอก
น้อง
เมื่อบ้าน
ความกูบอกแค่นี้เป็นความเว้าจากใจ
โอ้ย เอาไปแล้ว
ไอ้น้อง
มื้อนี้กูเสียอารมณ์กูสิเงือกบ้านมึงบ่เมื่อแต่มึงตายอยู่วัดนี่
อีทิศเอาอีทิศ มันบ้ากันแล้วอี
น้อง
โอ้ยจันเสีย
ตายมันเนี่ยไอ้สันดานหมา
เออใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
โอ้ยจะรู้มึงเก่งเนาะ
น้องก็สร้างมันบ่แม่นน้องกูแล้ว
อีห่าเอ้ย
วาย
เหยียบตีนพระบาดเนี่ย
ตายแล้วเหยียบตีนพระ
โอ้ยตายแล้ว
ตาย เอาขึ้นมาทางบน แม่มึงเอ้ย เออกั้นละเท้า
ปูปู ลูกปูตายแล้วปูปู โอ้ โอ้กูว่ามันติดตาย
ตายยาก
เกิดกูเนี่ย
นั่น
นั่น
ติดตายต้องถามหาเกือบ
งมหาเกิบอยู่
เกือบกูเด็บโอ้ก็ติแพ้ดอกเกือบพี่เนาะ
โอ้ยคักเนาะ ถ้าเจ็บตีนนะปากอ้าให้อ้าขาดว่ามันโถส้วม
คันว่าโถส้วมก็บอกแม่งมาขี่ใส่ซะ ห่วย
เอ้าหาแม่เขามาขี่ที่เฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
จองเมืองเจ้าลีดไฟฟ้าแม่มันถึงแล้ว
สั่นตัว
กูไก่เป็นปูเนี่ยนะ
ปูกับแม่นปูแล้วว่าแม่นยาดอกเนี่ย
นี่
ห่วย
คันเว้าละเถียงงอกงอกได้ดีหรอก
เถียงงองงใครตัวกูบอกงึงงึงใส่มึงอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ป้าดขนาดเป็นพระเป็นเจ้าเป็นปู่ยังกล้าเว้าแบบนี้
มีปากไว้ก็กล้าเว้าตัว
ปุ่นน่ะอดเด้ออีจันสีอดเด้อใจกูอดเด้อพระเด้อนี่อดเด้อ
เอาขันอดมาฟังกับคมขืนกูรอด
ไผสิอยากเพิ่นเนาะของพระนั่นเหี่ยวกระดอก
ปัดโธมาทางมาหาดูถูกว่าของพระเหี่ยวแท้ฮะเนี่ย เด็กๆมาอากาศเย็นๆมาแห้งหนาวตั้งแต่แขนประจมห่อละ5 บาททุนตัว
ปาด ขนาดเป็นพระยังกล้าเว้าอีก
เอากันยังว่ากูมีปากอยู่เว้ย
มึงก็เป็นไห้เนาะอีจาน
ไม่หยัง
มึงก็มูจักน้องจักนุ่งบ่ฟังความ อันกูจะถามมามึงมาวัดมาว่าสุมือนี่กูว่ามึงหวังบุญหวังบุญหวังกุศลมาได้แท้แม้เปล่าเลย
แม่นหยัง
มึงหวังอย่างเดียวคือทีนพูด50น้ำบุญทีบุญสู้แม่นวะ
เออกูหวังอันนั่นล่ะกูจังมา
เอาคันหวังพูด50น้ำบุญทีบุญสู้บ่ได้เอาพูด300น้ำปูก็ได้ บักไงเลยนั่น
มันยังมาอย่างน้ำพระอีกอยู่
กูเสียวไปเห็นอย่างอีแหลมกูยังบอกแล้วของพระมันเหี่ยวกูบ่อยาก
ตีนอันนี้เป็นขี้กาก
เศร้าเศร้าเมื่อ
เมื่อกะสิเมื่อนี่ละ
กูจะบอกให้ดอก
บ่ต้องมาเว้าให้กู
เอาละ เอาละ
ไอ้บุญสู้
อย่าไปเหยียบตีนเล่าเด้อ
ไป พากันไป
เหลือแห้งจันสีมาเพ่นมาจังหัน
ไป บ่ต้องหัวชามันไปรถ
มาวัดมาว่าซุมือเจ้าไปยังคือเฮ็ดกับจันสีแบบนี้
โอ้ยเขาบ่มักมึง
บ่ห่างบ่บางจันสีหยังก็บ่บอกกันแต่ที่แรก
กูเบิ่งตีนกู
เขาบ่มักมึงเนาะ
ไปมักเจ้าซ้ำไหนเจ้าฮู้บ่มันเป็นย้อนที่หานี่
โอ้ย
น้อง
ขี้ขานี่
อีห่าเอ้ย จะมันห้ามบ่ฟังเนาะ
ยากเนาะเนาะ
โคตรซะเว้ย
ไปละ ไปละ โอ้แน่นอนเลยบัน
จ้างมึงก็บ่ได้เหยียบดอกกูนั่งเต็งไว้แล้ว
ปาดปู
เพิ่นยามแต่เนี่ยเพิ่นว่าจะได้เหยียบอีกแค่เนี่ย
ไว้ขนาดเลย
บางหันกูเผลอเชื่อๆดอกวะ
โอ้แน่นอน
โอ้โดดไว้บัดนึงคือสิลาบเนาะปูเนาะ
มาลาบดอกกูเจ็บ
เจ็บหลายตั้งบ่ตายแท้
เนี่ย
เจ็บซื่อๆมันแค่ตายสิ
โอ้ย
ปาดเถอะปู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 
ยัง
ปาดแหลม
ฮะ
โอ้หลวงปู่กับกัดเก่งเนาะ
เออจังน้อยกูจะคาบหัวมึงแล้ว
บ่กัดเจ๊กยังไงข่อยเกียร์เขาดีคือหยังนี่
นั่นโอ้ย
ปู
ไม่หยัง
นับตั้งแต่มื้อนี้
หนึ่งสองสาม
นับให้หยัง
เอาหางว่านับแค่มือนี่เนาะ
บ่ได้บอกให้นับ ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป อีจันสีสิบ่มาเหยียบวัดนี่จักเถื่อหาข้าวกินเอาเองโลดจะแม่นกูเครียดแห้งสูนแห้งซะจะแม่นกูบ่มีคำสิดาสักผักแม่นกูขี่กูสิบ่เป็นดากมาขี่ทางนี้
ปาดตั้งกล้าเฮ็ด
โธ่อย่าปล่อยให้ควันดำอย่างนี้